ตึ๊บตึ๊บอ่าโอเคปิดปิดแล้วครับใช่ไหม
อ่าโอเค นอนคว่ำเลยไปอ่าโอเค
โอเคได้
อ่ะเอ่อละมุนครับเดี๋ยวขอที่คลุมหน่อยไหมนี่ไง
เออรู้เรื่อง
ก็มีนี่ของเออนั่นแหละอ่ะคลุมไปไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้โหพี่
นี่
คุมหลัง
คุมแค่หลังก็พอ
คุมหลังพี่เหยียบหลังไม่ได้เหยียบหัว
โอ้ โอ้โหแม่
เออ
จะเล่นอะไร
ไม่เล่นแล้วไปแล้ว
อ๋อไม่เล่นแล้วนะโอเค โอเค
อ่ะจัดสิฮะคุณ
อ่าโอเค โอเคนะครับ อ่ะคุณนิกกี้ไม่เห็นนะ
ขอสลับคนนิดนึงก่อน
นิกกี้ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปนะครับเราจะเรียกนะครับ
จนกว่าเราจะพอใจ
เป็นหมายเลขนะครับเราจะเริ่มต้นที่หมายเลขหนึ่งก่อนนะครับอ่ะเชิญครับ
หมายเลขหนึ่งเชิญฮะนุ้ยจะช่วยประคองคุณคุณสามารถจับมือนุ้ยได้
อ่าโอเค
เพื่อจะขึ้นไปขึ้นเลยฮะ
ไปแล้วฮะ
เออเอาอีกเอาอีกเอาอีกขึ้นมาอีกขึ้นมาอีกเออโอ้นั่นแหละ เออโอเคเอาอีกเอาอีก
นี่นี่ดู
เออ เออ
อันนี้ดูเมื่อยจริงนะคะ
อ่าโอเค
โอเคไหม
โอเคไหม
ได้
โอเคอ่ะลง
ได้ใช่ไหมโอเคนะมาหมายเลขสองครับเชิญครับ
เชิญฮะ
อ่า
กลัวเขาเจ็บมึงเหยียบแรงกว่าใครเลยนะ โอ้โห
เบอร์สองเบอร์สอง
ไปไปลงไปเลยไปเลย บอกมึงบอกกลัวเขาเจ็บมึงเหยียบแรงกว่าใครเลย
หมายเลขสามครับเชิญครับ
มาฮะ
โอ้โห โอ้ย โอเคโอเคโอเคไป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 
อ่ะและหมายเลข
ได้ฮะได้
ไม่ส่งเสียงนะคะ
สี่นะครับ
เขาก็แต่ละคนก็มีเทคนิคไม่เหมือนกันฮะ คนนี้ขอแบบขาเดียว
เฮ้ย มีขาเดียวด้วย
เออดีแล้วขาเดียว
<laughs>
โอเค
โอเคเรียบร้อย
เอาละครับ อ่ะเอาละครับผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะครับกับสัมผัสจากสี่สาวของเรานะครับนิกกี้อ่ะตอนนี้ลุกได้แล้วลุกได้แล้วแต่ว่าอย่าเพิ่งถอดหน้ากากนะ
ครับ
โอเคอ่ะมาตรงนี้ตอนนี้มีอยู่สี่สาว หมายเลขหนึ่งถึงสี่ผมขอให้คุณเลือกสัมผัสที่คุณประทับใจสุดสองหมายเลขก่อนได้ไหม
ได้ครับ
หมายเลขอะไรบ้าง
หมายเลข สองครับ
หมายเลขสองนะครับอ่ะก้าวขึ้นมาครับ
และ
และ
แล้วก็ สี่ครับ
สี่นะฮะโอ้โหเอาละครับก้าวขึ้นมานะครับและตอนนี้นะครับขอขอบคุณ
อ่ะเชิญฮะ
หมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสามด้วยนะครับนะขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับขอ
อ่าเชิญเ
ะ
บคุณฮะเชิญฮะ
ลย เอาละ
หมายเลขสองเป็นหมายเลขที่คุณแบบร้อง
ใช่ แปลกมากเลย
ผมรู้สึกว่าเขาเป็นคนแบบโก๊ะๆดีครับ
ว่ามันหนักมาก
อ๋ออ่าแล้วเบอร์สี่อ่ะ
เบอร์สี่นี่เขาไม่เหมือนใครครับ
คือ
ทุกคนเขามาสองขาครับแต่คนนี้มาขาเดียวครับ
เออ แล้ว
เออ
แล้วก็หนักกว่าสองขาอีก
โอ้โหคือเขาเขาอาจจะมีเทคนิคเปล่าเขารู้เปล่า
มาแปลกพี่มาแปลกมามาแปลกกว่าชาวบ้าน
อ๋อเหรอ
ชอบความคิดต่าง
ใช่เขาคิดต่าง
อ๋อหมายเลข